สวัสดีครับวันนี้นะครับ LINEเกมส์เศรษฐีนะครับมีอีเวนต์เป็นอีเวนต์จี้ใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมจี้นะครับซูเปอร์คาร์ช้างนะครับ เป็นเปิดอีเวนต์นะครับ3จี้สุดแกร่งนะครับซูเปอร์คาร์ช้างนะครับโดน สร้างโล่นะครับแล้วก็เครื่องขยาย Gravity D นะครับ เมื่อได้ซูเปอร์คาร์ช้างในช่วงอีเวนต์นะครับจะได้ความสามารถซูเปอร์ 100% นะครับ ความสามารถเสริมนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกที่แลนด์มาร์คนะครับกักขังฟองสบู่ครับแล้วก็จ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งนะครับเมื่อถูกปล่อยนะครับ วิธีการตามหานะครับก็ต้องสะสมนะครับกระปุกออมสิน A นะครับ3ชิ้นนะครับแล้วก็เหรียญทอง A บวกนะครับ2ชิ้นนะครับ แล้วก็จะแลกเป็นนี่ครับกระปุกออมสินนะครับวัวนำโชค S นะครับ แล้วก็เอาวัวนำโชค S นะครับ1ชิ้นนะครับแลกเป็นตั๋ว จี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับ ตามนี้เลยนะ หรือ วัวเครื่องรางนำโชค S นะครับ4ชิ้นนะครับแลกเป็นลูกบาศก์เลือกเครื่องรางนะครับก็สามารถเลือกช้างเลือกโดรนหรือว่าเลือกเครื่องขยายได้นะครับตามนั้นเลยนะ อีเวนต์เล่นก็ชนะแบบ tourism ก็ลูกบาศก์แตงโมครับชนะแบบไรก็ลูกบาศก์เพชรนะครับชนะแบบ victory ก็50เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาเปิดที่ ดองไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวหมุนแล้วกัน เดี๋ยว เราลองมาหมุนดีกว่านะครับ เดี๋ยวสุ่มให้ดูสัก400เพชรแล้วกันนะครับว่าจะออกดีไหมนะครับ โอเคไม่มานะ โอเครอบ2ก็ไม่มาครับ รอบ3ครับ รอบ3หมอเงียบนะ รอบ4ครับ รอบ4ก็ไม่มานะรอบที่5ครับ โอเคครับมาแล้วครับ รอบที่6ครับ คะแนน lucky เต็มนะครับเดี๋ยวเปิด lucky ก่อนนะครับ ไม่ได้สักอย่างเลยนะ โอเคมาแล้ว อ่ะ โอเคก็วันนี้นะครับ คุ้มไม่คุ้มแล้วแต่นะครับส่วน S ตอนนี้ก็ไม่เอานะครับ ก็มาเปิดให้ดูนะคร่าวๆนะว่า จะได้ หรือไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค ก็400เพชรก็ได้มานี่ครับได้กระปุกออมสินว่างเปล่า A มา1อันนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆคิดว่าไง เพื่อนดูกันนะครับ ครับสวัสดีครับ